นี่คลิปเร่งด่วนนะ เจออาชีพในตำนานนะ เป็นคุณลุงลับมีดนะคุณลุงชื่ออะไรครับ
อา
ชื่อลือครับ
คุณลุงลือ ผมรีบวิ่งลงมาเลย รับมีดเจอ
<laughs>
ครับ
อาชีพนี้สมัยผมแบบตัวเปียกอะ
รับกรรไกรก็ได้
ไดร์ตัดผ้าตัดผมตัดหนังปัตตาเลี่ยนฟันปลาซอยผม
โอ้โห ทุกอย่างลุงมีเบอร์ไหม
ได้หมดเลย มีครับผม
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดห้าเจ็ดหกหกศูนย์สองหนึ่งเก้า
เขาโทรมาเนี่ยลุงก็จะปั่นไป
ครับผม
ย่านไหน
ทุกที่เลยครับ
มันไกลนะลุง
ถ้าไกลก็ไปขึ้นรถเมล์รถตู้ รถสองแถว
อ่า
อา อันนี้คือที่เราจะให้คุณลุงรับนะคะ
อาชีพรับมีดรับกรรไกรหายากไม่มีคน่ทำแล้ว
ใช
เริ่มจากกรรไกรครับ
อืม คุณลุงทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ?
ก็หลายปีเหมือนกันเลยครับ ตอนที่ทำก่อสร้างก็เลยมาทำมาเรียนอยู่บางกะปิก่อสร้างก็เลย เอ๊ะเงินงานรับมีดรับกรรไกรนี่มันไม่ค่อยมีคนทำนะ งานอิสระ ตอนนั้นร้านเสริมสวยยังไม่มีมากหรอกคุณลูก
อ๋อ งี้คุณลุงก็ได้รายได้หลักจากพวกร้านเสริมสวยใช่ไหมคะ?
ร้านเสริมสวย
อ๋อ
อืม
เพิ่งรู้นะเนี่ย
นี่ลองตัด ไร โอ้โฮ
จากฝืดๆนะ นี่ นี่
พึงพอใจไหมคะลูกค้า
โอ้ very good
<chuckles> นี่กระดาษลังหนา ๆ หนาหน่อยนะกระดาษกล่อง
มันหนาเกิน
นี่ นี่ลุงมาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
โคราชสีมา
อ๋อ
ครับโคราช
ยะโมนะยะโม
ยาโมครับ
รู้สึกเหมือนเป็นเอ็ดเวิร์ดเลยอะ
<chuckles> ไป โอ้โฮ
อันนี้คือหินอะไรครับลุง
หินรับมีดที่ชื่อไปทั่วไปนะครับ
อ๋อ
ครับ
ทำไมมีสองอัน
มีนี่ก็หินหยาบนี่หินละเอียดครับหินเอาคมมีดครับผม
อ๋อ
หลังจากลับด้วยเครื่องนี้แล้วก็มาลับละเอียดอีกทีเหรอคะ?
ครับผม จับดูที่ตั้งๆที่ตั้งอย่างนี้นี่นี่ว่าเสียวมือ
<laughs>
สามร้อยหกสิบครบ
ครับ
ขอบคุณจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้ว อ่ะ ใครก็ติดต่อลุงได้ถ้าอยากไปเจอ ได้ค่ะ เดี๋ยวลงให้ค่ะ <chuckles>
<laughs> สวบเข้าไปได้ง่ายๆ
นี่ทดลองหั่นดูว่ามันคมไหมนะ
ฝรั่งครับ ภาษาใต้เรียกชมพู่ ผู้ช่วยเอามาให้ บอกว่าเอาชมพู่มาให้ ในหัวคิดว่าโอเคกูได้กินชมพู่แล้ว ฝรั่ง